สวัสดีครับ ผมอุ้ยซาวแมนครับ วันนี้ผมจะพา ดูวงจร ภายในตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Passive isolate box นะครับ ที่ใช้ เรียกว่าป้องกันเสียงจี่เสียงฮัม ในงานระบบเสียง แล้วก็ ป้องกันไฟย้อนนะครับ ตัวนี้เป็น Passive isolate box นะครับ เดี๋ยวจะพาแกะ แกะดูว่าวงจรภายในเนี่ยมันมี อะไรบ้างนะครับ แบบวงจรอย่างง่าย อันนี้ก็เป็น passive ที่ว่าราคาค่อนข้างที่จะย่อมเยานะครับ ย่อมเยา เบื้องต้นนะครับ ภายนอกก็ ขาเข้าก็จะเป็น X เอ็ก แอล อาร์ ตัวผู้เออ ตัวเมียนะครับ ตัวเมีย ขาออกก็จะเป็น ตัวผู้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีตัว ลิปกาวอยู่ตรงนี้นะครับ เล็กๆเลยนะครับ เป็นใช้เข็มจิ้มเอานะครับ เดี๋ยวพาแกะดูแล้วกันนะครับว่า ข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะเริ่มหมดเลยดีกว่านะครับ ทำกันเลย ที่จริงในงานระบบเสียงเนี่ย มันมี อุปกรณ์พวกนี้เขาเรียกว่า ดี ไอ box แล้วก็ isolate box เนี่ย หน้าที่ก็จะ คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกัน ก็คือป้องกันเสียงจี่เสียงฮัมในระบบ แล้วก็ กันไฟย้อนต่างๆ ส่วนตัว ดี ไอ นั้นเดี๋ยวก็จะมาเล่าใน part ต่อไปว่าไอตัว เป็น Active หรือ Passive เนี่ยแบบไหนดีนะครับ แบบที่มีไฟเลี้ยงหรือแบบที่ไม่มี แบบไหนใช้งานแบบไหนแบบไหนดีกว่า หรือเหมาะกับงานแบบไหนยังไงนะครับ ส่วน part นี้ผมก็จะเล่าถึง เจ้าตัวนี้แหละครับ Passive isolate box นะครับ อ่า อ่ะแกะออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ผมก็ซื้อมาราคาค่อนข้างที่จะ ไม่แพงไม่แพงเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมีน็อตอีก น่าจะงัดออกได้เลยนะ ใช้งานค่อนข้างดีนะในราคาหลักร้อยนะ ค่อนข้างดีเลยนะครับค่อนข้างดี เดี๋ยวผมจะพาไล่วงจรนะครับว่า ข้างในเนี่ยก็ใส่อะไรไว้แล้วก็ วงจรภายในเป็นยังไงนะครับ กำลัง ติดแล้ว อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นเนี่ยผมว่ามันมันดีมันกระทัดรัด ที่เป็นแบบอ ของแท้ที่เป็น ของเวอร์วิน ของอเมริกาก็ตัวเล็กแบบนี้แต่แพงนะครับอันนี้ของ Made in Thailand ครับ ข้างใน ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ตัว ตัวลิปกาวนะครับ แดงๆนี่เป็นสวิตช์ อันนี้ก็เป็น เอ็ก แอล อาร์ เราดูคร่าวๆก่อนก็มี C สองตัว capacitor นะครับ อันนี้น่าจะเป็น หม้อแปลงนะมี R อยู่ข้างในด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวพาไล่วงจร ครับเดี๋ยวลองไล่ดูวงจร อ่าผม search manual นะผม search manual แล้วก็ผมพบตัวนี้นะครับเป็น อ่าเป็นหม้อแปลง audio เป็น audio transformer แล้วกัน เป็น audio transformer หกร้อย โอห์มนะครับ impedance หกร้อย โอห์มแล้วก็ เหมาะกับงานระบบเสียงใช้กับไมโครโฟนก็ได้ นะครับใช้กับ ลักษณะที่เป็นลาย ก็ได้นะครับ ค่อนข้างที่จะดีเลยอ่าเป็น อ่าเดี๋ยวผมจะพา อ่า ไล่วงจรนะครับไล่วงจร ดูแบบเบสิกเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น C อ่า สิบ นาโน ฟารัดหรือเปล่าครับตัวนี้นะครับ มี R R นี่ค่า ตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยว R ตัวนี้ ห้าสิบ โอห์ม อันนี้น่าจะ C เป็น C เซรามิก หรือไมล่าเนี่ยผมไม่ทราบไม่แน่ใจเรื่องชนิดนะ แต่ร้อยประมาณสิบนาโนฟารัดเลยครับ แล้วก็มี C ที่เป็น อิเล็กโทรไลต์นะครับ ที่แบบมีขั้วแล้วกัน ค่านี่น่าจะ ห้าสิบ C ตัวนี้นะครับ C ตัวนี้อ่า C ตัวนี้ สองตัวนี้ ประมาณ ห้าสิบ ไมโครฟารัดนะครับ อันนี้ก็สวิตช์ธรรมดา อันนี้เป็น direct out อ่า direct in อ่าเดี๋ยวผมไล่วงจรนะครับ ขาเข้าก็คือฝั่งฝั่งนี้นะครับ ขาเข้าก็คือฝั่งนี้ อ่า ไล่เลยครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ย เอ็ก แอล อาร์ นะครับ มีสามขาใช่ไหมครับ อืม กลาง อ่านี่ขาหนึ่งแล้วกันหนึ่ง สองสามนะครับ ตามนี้นะครับ อ่ะขาสองนะครับ ขาสองก็จะไปผ่านตัว C ห้าสิบไมโคร อันนี้แบบมีขั้ว อันนี้กลม แล้วก็ ขาหนึ่งก็จะวิ่งไป เข้าเป็นตัว ทรานส์ฟอร์เมอร์เลยนะครับ ตัวนี้ใช้ทำอะไรใช้ กันไฟ ดี ซี นะครับ ก็เขาใส่ไว้เพื่อกันไฟ ดี ซี คือประโยชน์มีแค่นี้ แล้วก็ขาออกนะครับ อันนี้เป็นหม้อแปลงครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมขาออกก็จะเขาจะก็จะผ่าน C มี เอ็ก แอล อาร์ นะครับ นี่ นี่ขาเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม นี่กล่าวนะครับ ส่วนตัวกราวเนี่ยก็จะมาผ่าน C เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวกราวเนี่ยครับ กราวนี่ก็จะมี C เหมือนกัน สิบนาโนฟาราด คือตัวนี้นะครับสีเหลืองเนี่ยคือตัวนี้สีเหลืองเนี่ย แล้วก็ ห้าสิบโอห์ม แล้วก็มีสวิตช์ ครับ ก็ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ส่วนตัวนี้นะครับเขาจะเป็นไดเรกเฉยๆนะครับ ไดเรก ก็ วงจรก็จะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ วงจรก็จะประมาณนี้ ขาเข้านะครับ ขาที่เป็นสัญญาณฝั่งบวกก็จะผ่าน มี C ดักไว้กันกันไฟ ตัวนี้ก็จะกันไฟเหมือนกันแต่ว่าเข้า C ดักไว้ก่อนกัน กันสัญญาณที่เป็นคล้ายๆกระแสตรงนะครับ แล้วก็ ส่วนที่เป็น ขา ลบนี่ก็เข้าที่หม้อแปลง คือพอสัญญาณวิ่งมา ก็จะถูกรีดิว ผ่านหม้อแปลง ไปนะครับ สัญญาณที่จะเป็นน้อยเนี่ย มันจะข้ามไปไม่ได้เพราะว่าแรงดันมันต่ำนะครับ ก็ได้ สัญญาณที่เป็นเสียงก็เรียกว่าเสียง ซอสจริงๆมันจะข้ามไปได้เพราะมันมีค่าแรงดันอยู่ นะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมมัน กันเสียงจี่เสียงฮัมได้ในระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้ทั้งหมด นะครับเพราะว่า สัญญาณลักษณะที่เป็นน้อยมันรีเห็นไหมครับมันไม่ได้ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ย นี่ input นะครับ นี่ output In กับ out เนี่ยมันไม่ มันไม่ได้เชื่อมกันนะครับ in กับ out เนี่ยมันไม่ได้เชื่อมกัน มันจะใช้การ reduce ข้ามไป ส่วนฝั่งขาออกก็จะมี C ดักไว้ตัวหนึ่งเหมือนกัน การการลักษณะไฟที่เป็น ไฟตรงนะครับ บางทีเราปล่อย phantom อย่างเงี้ย phantom ก็จะข้ามไปไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของ Passive isolate box นะครับ ส่วน ground นะครับ ถ้าเราจะ lift ground นะครับ ก็คือ ใช้ ground กับไม่ใช้ ground ตัวนี้ก็จะ ไม่ได้ซับซ้อนอะไร นะครับ ground ก็เป็นสวิตช์ธรรมดาส่วน C กับ R ก็เป็นการรักษาค่า impedance ไว้เฉยๆนะครับ ก็วันนี้ก็มี พาไล่วงจร isolate box ง่ายๆนะครับเพื่อ ท่านใดอยาก ไปทำเองนะครับ ก็ คงจะเห็นเบอร์อุปกรณ์ข้างในแล้วนะครับสำหรับ isolate box ราคา ย่อมเยา ตัวนี้นะครับ แล้วก็พาไล่วงจรดูแล้ว ก็ค่อนข้างที่จะทำง่ายนะครับทำง่าย ใช้งานได้ดีเลยทีเดียว ลงทุนก็จะ หลักร้อยนะครับ ถ้าลงทุนทำเองก็หลักร้อย ไม่เกินสองร้อย ถ้าซื้อก็ หลักร้อยเหมือนกันนะครับ ก็บวกเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงแต่ผมไม่ได้ขายนะครับ ผมไม่ได้ขาย อันนี้ผมพาแกะ ข้างในพาดูวงจร ก็เดี๋ยวจะพา คลิปหน้านะครับ จะพามาไล่ดูวงจร อุปกรณ์เครื่องเสียงอื่นๆนะครับ ว่า มีอะไรบ้างแล้วจะพาแกะดูวงจรภายในนะครับ เพื่อเพื่อเป็นวิทยาทานแล้วกัน สำหรับ ท่านที่ชอบ ดี ไอ วาย นะครับ ท่านที่ชอบ ดี ไอ วาย ประกอบเองทำเองนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ